กินข้าวกับกินขนมปังอันไหนแคลอรี่สูงกว่ากันครัวซองอยู่ในกลุ่มที่มีไขมันเยอะกว่าข้าวเยอะเลยไหมฮะ ฟูจิครับจำได้ไหมครับว่าคนที่กินอาหารน้อยแต่อ้วนก็เพราะว่าคนที่กินอาหารแคลอรี่สูงมันจะอิ่มยากพูดใหม่นะครับอาหารที่แคลอรี่สูงอิ่มยากครับก็เลยมีการทดลอง2กลุ่มจำได้ไหมครับกลุ่มที่1ให้กินอาหารแคลอรี่ต่ำๆแต่กลายเป็นว่าอิ่มเร็วกินได้น้อยแต่กลุ่มที่2คือกลุ่มที่กินอาหารที่แคลอรี่สูงกว่าจะอิ่มกินได้เยอะและเราก็มาคุยถึงตารางว่าอาหารแบบไหนมีแคลอรี่สูงปลาแบบไหนแคลอรี่ต่ำเนื้อแบบไหนส่วนไหนแคลอรี่สูงต่ำก่อนที่เราจะไปดูตารางแคลอรี่สูงต่ำเรามาเล่นเกมกันก่อนครับเพราะเกมนี้มันทำให้เราตกตะลึงครับไปดูกัน อันนี้นะครับระหว่างกุ้งชุบแป้งทอดกับกุ้งผัดบรอกโคลีหน่อไม้ฝรั่งและเห็ดแน่นอนครับกุ้งชุบแป้งทอดจะมีแคลอรี่สูงกว่ากุ้งผัดผักคำถามมีว่าคุณจะต้องเอากุ้งชุบแป้งทอดเอาออกไปกี่ชิ้นถึงจะเท่ากับกุ้งผัดผักจานนี้ครับ คำถามครับคุณจะเอากุ้งทอดออกกี่ตัว1ตัวหรือ2ตัวหรือ3ตัวถึงจะเท่ากับกุ้งผัด1ชามครับขนาดผมเองผมยังพลาดเลยครับคิดไม่ออกว่าต้องเอาออกขนาดนี้คิดออกหรือยังดูคำตอบ
มันมีอยู่6ชิ้นผมเอาออกไป3ชิ้นดีไหมจะได้เท่าจานนี้
ถามใหม่ครับจะต้องเอากุ้งออกไปกี่ตัวครับบางคนบอก2ตัว3ตัว4ตัวมันมากกว่านั้นครับมันมากกว่านั้นครับ
คำตอบคือกุ้งผัดผักทั้งจานเทียบเท่ากับกุ้งชุบแป้งทอดเพียง1ตัวเท่านั้น
เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดกุ้งชุบแป้งทอดเพียง1ตัวมีแคลอรี่เท่ากับกุ้งผัด1จานเลยนะครับ1จานเลยนะครับลองคิดดูสิครับว่าถ้าเรากินกุ้งชุบแป้งทอด1ตัวเท่านั้นน่ะจะอิ่มเทียบเท่ากับการกินกุ้งผัด1จานหรือเปล่าครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยนะครับนั่นหมายถึงถ้าคุณกินกุ้งชุบแป้งทอด2ตัวเท่ากับคุณกินกุ้งผัด2จานเลยนะครับถึงบอกไงครับว่ากินของแคลอรี่สูงมันไม่อิ่มครับ
และข้อมูลนี้มาจากมหาวิทยาลัยโดชิชะโยชิไดงากุและศาสตราจารย์ชื่อโอคุมุระ
นี่คือพิซซ่าญี่ปุ่นข้างในคือหมูสันในบวกมายองเนสและอันนี้คือพิซซ่าญี่ปุ่นที่ข้างในเป็นปลาหมึกแน่นอนครับพิซซ่าที่มีหมูสันในบวกมายองเนสมีแคลอรี่สูงกว่านี้นี่คือพิซซ่าหมูสันในบวกมายองเนสและนี่คือพิซซ่าปลาหมึกใส่ซอสหลายคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าพิซซ่าปลาหมึกมีแคลอรี่ที่ต่ำกว่าและพิซซ่าหมูสันในจะมีแคลอรี่ที่สูงกว่าคำถามมีว่าเราจะต้องตัดพิซซ่าหมูสันในออกไปกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะเทียบเท่ากับพิซซ่าปลาหมึก1จานลองเดาดู
ปรากฏว่าคุณจะต้องเอาพิซซ่า
หมูสันใน
ออกไป 62% ถึงจะเทียบเท่ากับพิซซ่าปลาหมึกครับ
มาดูตารางอาหารที่มีแคลอรี่สูงกับอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำกันดีกว่าเราจะได้เลือกกินอาหารที่แคลอรี่ต่ำแต่อิ่มง่ายๆจะได้ไม่ต้องอ้วนและคอเลสเตอรอลก็ไม่ขึ้นครับ
นี่คือตารางบอกแคลอรี่ด้านซ้ายคือแคลอรี่ที่ต่ำและด้านขวาคือแคลอรี่ที่สูงมาดูกัน
ด้านนี้ก็คือสูงด้านนี้ก็คือต่ำนะครับก็ลองดูครับว่าอะไรที่ต่ำสุดนะครับก็คือนะฮะพวกเห็ดนี่คือเห็ดนะคือต่ำเลยแล้วก็มีอะไรครับบรอกโคลีต่ำแอปเปิลก็ต่ำ dressing ก็ต่ำอันนี้ ketchup ก็คือ น้ำจิ้มมะเขือเทศก็ต่ำแต่ก็พอไปทางขวามันก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเทียบกับมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศก็เริ่มต่ำเมื่อเทียบกับเห็นไหมครับว่า sweet corn sweet corn คืออะไรครับก็คือนะฮะข้าวโพดหวานนะครับข้าวโพดหวานค่อนข้างจะเริ่มสูงแล้วนะครับแล้วก็มันเทศมันเทศก็จะมีแคลอรี่ที่สูงเห็นไหมฮะสูงเลยครับเมื่อเทียบกับเอดามะเมะฮะถั่วแระญี่ปุ่นนะเห็นไหมฮะมันก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับแต่ก็มีอาหารอยู่ครับเดี๋ยวมาดูตารางใหญ่กันเห็นตารางใหญ่ไหมครับในกลุ่มผักในพวกมันเทศเนี่ยอยู่ด้านนี้ครับถือว่าน้อยครับเคล็ดลับการเลือกกินผักหรือผลไม้นะครับก็คือให้เราเลือกกินผักที่มีน้ำเยอะๆครับน้ำเยอะๆครับถ้ามีน้ำเยอะๆก็ทำให้เราอิ่มเร็วและทำให้เรามีแคลอรี่ที่มีพลังงานที่ต่ำครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกผักอะไรที่มีน้ำเยอะๆครับเช่นแตงกวาแบบนี้ครับจะอิ่มได้เร็วครับมาดูเนื้อบ้างดีกว่าครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็คือปลาหมึกนะครับและนี่ก็คือกุ้งถือว่าเป็นแคลอรี่ที่ต่ำบางคนบอกว่าปลาหมึกแคลอรี่สูงจริงๆอยู่ในแคลอรี่ที่ต่ำนะครับมาเทียบกับเนื้อสันในอยู่ด้านนี้ครับเนื้อสันนอกอยู่ด้านนี้ครับเพราะนั้นเนื้อสันนอกจะมีแคลอรี่ที่สูงกว่าก็ลองคิดดูครับว่าเนื้อสันนอกก็จะมีไขมันเยอะกว่าก็คือช่วงผิวหนังเนื้อสันในจะมีไขมันน้อยกว่าครับเราเลือกกินเนื้อสันในได้แคลอรี่ที่น้อยกว่าและอิ่มเร็วกว่าครับอีกอันที่น่าจะเรียนรู้ครับเห็นตรงนี้ไหมครับมันคือหมูสับครับหมูสับนะฮะดูเหมือนมีแคลอรี่น้อยแต่จริงๆมีแคลอรี่สูงกว่าเนื้อสันในเพราะอะไรครับเพราะเวลาทำหมูสับแอบเอาน้ำมันมาผสมจะทำให้เราอร่อยไงดังนั้นหมูสับเนี่ยจะมีไขมันเยอะกว่าและมันก็อร่อยกว่าดังนั้นเราเลือกกินหมูสันในดีกว่ากินหมูสับครับ ไก่ที่มีหนังกับไก่ที่ไม่มีหนังอันไหนมีแคลอรี่สูงกว่าคำตอบคือไก่ที่มีหนังจะมีแคลอรี่สูงกว่าเพราะส่วนที่เป็นหนังมันจะมีน้ำมันเยอะกว่าครับเลือกกินไก่ที่ไม่มีหนังจะดีกว่าครับมาพูดถึงเรื่องข้าวและคาร์โบไฮเดรตกันครับว่ากินข้าวกับกินขนมปังอันไหนแคลอรี่สูงกว่ากันใครเคยรู้บ้างครับคำตอบคือ ชึมข้าวมีแคลอรี่ต่ำกว่าครับปรากฏว่าขนมปังอิ่มยากกว่าใช่ไหมครับนั่นหมายถึงว่าเรากินแล้วเราก็จะหิวอีกแล้วก็ต้องกินเยอะก็ทำให้เรามีคอเลสเตอรอลสูงหรือมีไขมันสูงครับเราเลือกกินขนมปังให้เรากินข้าวดีกว่าครับข้าวดีกว่าครับยังไม่พอในขนมปังยังมีขนมปังที่เป็นครัวซองครัวซองเป็นไงครับอยู่ในกลุ่มที่มีไขมันเยอะกว่าข้าวเยอะเลยไหมฮะเห็นไปทางขวาไหมครับและขนมปังแข็งๆก็มีแคลอรี่สูงกว่าขนมปังนิ่มๆด้วยครับดังนั้นครับข้อแนะนำข้อที่2ก็คือให้เลือกกินอาหารที่มีไขมันต่ำครับถ้าไขมันต่ำก็จะมีแคลอรี่ที่ต่ำครับ เคยทราบมาก่อนไหมครับว่าน้ำมันเนี่ยบางอย่างจะทำให้เราเจริญอาหารทำให้เราอยากกินอาหารมากขึ้นครับดังนั้นครับกินน้ำมันน้อยลงหน่อยก็จะทำให้เราอยากอาหารน้อยลงครับเคล็ดลับข้อที่3ครับในอาหารเหมือนกันเช่นปลาเหมือนกันหรือหมูเหมือนกันถ้าคุณปรุงต่างกันแคลอรี่ก็จะต่างกันถ้าเอาปลามาต้มกับเอาปลามาทอดหรือชุบแป้งทอดชุบแป้งทอดจะมีแคลอรี่มากกว่าเอาปลามาต้มครับเพราะฉะนั้นเลือกวิธีการปรุงเลือกวิธีการปรุงครับนี่คือข้อที่3
และถ้าเราอยากจะลดแคลอรี่อีกนะครับแทนที่เราจะกินเนื้อวัวนะครับที่มีมันติดอยู่ให้เราเลือกกินเนื้อไก่จะดีกว่านะครับเนื้อไก่ 1.9 กิโลแคลอรี่ต่อกรัมแต่เนื้อวัวดูสิครับว่า 4.5 กิโลแคลอรี่ต่อกรัม มากกว่าเกือบ 2 เท่าเลยครับ และนะครับถ้าเอาหนังออกจะเป็นยังไงครับ จะเหลือ 1 กิโลแคลอรี่ต่อกรัมเท่านั้นครับ ต่างกันเลย แค่เอาหนังออกอย่างเดียว
จากผลวิจัยนะครับใน 1 วันเรากินข้าว 3 มื้อใช่ไหมครับถ้าเราใส่ใจเรื่องแคลอรี่วันละ 1 มื้อเท่านั้นนะฮะภายใน 2 อาทิตย์คุณจะมีน้ำหนักเปลี่ยนแปลงถึง 1.5 กิโลเลยครับถึง 1.5 กิโลเลยครับ 1.5 กิโลถือว่าเยอะนะครับ
เห็นไหมครับว่าแค่สนใจใน 1 มื้อเท่านั้นจะทำให้ลดน้ำหนักได้ถึง 1.5 กิโลภายใน 2 อาทิตย์เลย และคนนี้ก็บอกเหมือนกันครับว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะลดน้ำหนักเลยนะครับ ไม่ได้คุมน้ำหนักเลย แต่ภายใน 1 ปี 9 เดือนนะครับทำให้ลดน้ำหนักได้ถึง 10.5 กิโลเลย 10.5 กิโลเลย
ที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องการลดการกินไขมัน ลดการกินอาหารที่มีแคลอรี่ที่สูง ก็ทำให้เราลดน้ำหนักได้ แต่รู้ไหมครับว่ามันมีอีกข้อหนึ่ง คุณเคยรู้ไหมครับว่าร่างกายเรามีระบบการเผาผลาญเยอะหรือน้อยแตกต่างกัน อายุเท่าไหร่มีระบบการเผาผลาญเท่าไหร่ หรือว่ามันเท่ากัน เคยรู้เรื่องระบบการเผาผลาญหรือเปล่าครับ ผมพูดไปเพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อ ดังนั้นนะฮะผมพูดมายาวพอสมควรแล้ว ทุกทีผมพูดไปยาวเกินไป ก็จะมีคนบอกว่ายาวน่าเบื่อ ผมก็เลยทำวิดีโออีกตอนหนึ่งซึ่งเป็นตอนที่สำหรับคนที่ตั้งใจอยากดูและเป็น vdo ฟรีครับตอนต่อไปนี้เป็นตอนเกี่ยวกับเรื่องนะฮะระบบการเผาผลาญของแต่ละคนที่แตกต่างกันหรือเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ต้องเป็นเพื่อนของผมในเพจสีเขียวครับวิธีการที่จะได้ vdo ฟรีก็คือนะครับข้างล่างนี้จะมีปุ่มให้เพื่อนๆกดลิงก์เข้าไป เมื่อกดลิงก์เข้าไปแล้ว add เป็นเพื่อนและกดแชทข้างล่างก็จะมีข้อความให้เพื่อนๆเขียนข้อความมาว่าขอ vdo ฟรีระบบการเผาผลาญของร่างกาย และผมจะส่ง vdo ฟรีให้กับเพื่อนครับ